สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดวานมีตอนที่ สามสิบห้า ของเรื่อง ตำนานเก้าสกุลมาฝากค่ะ ใกล้จบเต็มทีแล้วนะคะ ตอนที่ สามสิบห้า ก็คือหลังจากที่องค์ชายเป่ยเล่อเนี่ยเห็นจางฉีซานมีท่าทีงงงวยกับสิ่งที่เขาพูดออกไปนั้น องค์ชายก็ได้ทำการอธิบายจางฉีซานว่าเหตุที่เขาต้องการพักห้องใกล้กับอีกฝ่ายเนี่ยก็เพื่อที่จะได้นัดจางฉีซานมาดื่มด้วยกันอย่างสะดวกขึ้น ไม่นานนักเด็กรับใช้ก็ได้เข้ามารายงานพวกเขาว่าท่านแปดเดินทางมาถึงแล้ว จางฉีซานจึงได้พาองค์ชายเป่ยเล่อไปพบกับท่านแปดที่ห้องรับรอง แล้วทำการปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฉางซา ตอนนี้โดยจางฉีซานได้กล่าวกับองค์ชายอย่างนอบน้อมว่า องค์ชายเป่ยเล่อครั้งนี้ผมมีเรื่องขอร้องคุณแค่ข้อเดียวองค์ชายตอบเขาทันทีว่าโฟเยี่ยผมน่ะมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ ถ้ามีเรื่องจะไหว้วานแล้วก็บอกมาได้เลย จางฉีซานจึงตอบว่าในเมื่อองค์ชายเป่ยเล่อยินดีช่วยขนาดนี้ งั้นผมจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ผมอยากให้คุณน่ะช่วยบางอย่าง เกี่ยวกับการเจรจาต่อรองกับกองบัญชาการทหาร องค์ชายจึงถามขึ้นว่าเจรจาต่อรองหรือ กับคนแซ่ลู่นั่นหรือจางฉีซานก็กล่าวต่อว่าถูกต้องเมื่อไม่นานมานี้คุณเคยได้ยินเรื่องสมบัติที่ซ่อนในเหมืองฉางซาไหม องค์ชายก็ตอบว่าผมอะก็ได้ยินมาบ้างนะ ท่านแปดก็พูดต่อว่าโฟเยี่ยกับเอ้อเยี่ยเนี่ยเคยลงไปครั้งหนึ่งแต่ก็บาดเจ็บกลับมา องค์ชายเป่ยเล่อได้ยินเช่นนั้นก็ถามด้วยความสงสัยว่าเป็นไปได้ยังไงกัน สิ่งที่อยู่ในนั้นอันตรายมากงั้นหรือจางฉีซานก็ตอบว่าอันที่จริงแล้วไม่มีสมบัติอะไรอยู่ในเหมืองนั่นหรอก ก็แค่วัตถุบางอย่างที่ไม่ควรเจอแสงกลางวันน่ะ พวกญี่ปุ่นจับตามองวัตถุเหล่านี้อยู่อย่างจริงจัง เช่นเดียวกับลู่เจียนชิน ใครบางคนในเก้าสกุลด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าเราต้องได้ของสิ่งนี้ก่อนพวกเขา ท่านแปดเองก็พูดเสริมว่าองค์ชายเป่ยเล่อสิ่งเดียวเนี่ยก็คือมันไม่ค่อยสะดวกเลยสำหรับโฝเยี่ยและเอ้อเยี่ยที่ต้องแสดงตัวตอนนี้ และคนของลู่เจียนชินเนี่ยยังเร่งรีบลงสุสานอีกด้วย พวกเราจึงต้องการใครคนหนึ่งอย่างเร่งด่วนที่อยู่ในสถานะที่จะเจรจาต่อรองกับเขาได้ ตราบใดที่คุณสามารถเห็นพ้องต้องกันกับพวกเขาเราก็สามารถลงสุสานร่วมกันได้ แล้วเรายังสามารถได้สิ่งนั้นน่ะก่อนพวกเขาด้วย องค์ชายเป่ยเลอแค่ด้วยรัศมีและความสง่างามของคุณเนี่ยคุณจะต้องบีบคั้นพวกเขาได้แน่ๆ ตราบใดที่เราไม่สูญเสียอำนาจให้กับพวกเขา เขาจะไม่ดูถูกพวกเราอย่างแน่นอน แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ ผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว การเจรจาต่อรองครั้งนี้ไม่มีปัญหาใดๆแน่นอน องค์ชายเป่ยเลอจึงถามเขาว่าบอกผมหน่อยว่าผมต้องแสดงยังไง ท่านแปดก็ตอบว่าองค์ชายเป่ยเลอคุณเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์นะ กฎและระเบียบของราชวงศ์นั้น พวกคนบ้านนอกจะรู้จักได้ยังไงกัน แค่ทำตัวเหมือนตอนที่คุณอยู่ตรงเป่ยนั่นแหละ คุณไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นๆเลย โฝเยี่ยและผมจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย องค์ชายเป่ยเลอจึงยิ้มนะคะ แล้วก็ตอบอย่างเต็มใจว่าเยี่ยม งั้นผมจะเล่นตามนี้แล้วกันหลังจากที่องค์ชายเป่ยเลอตกลงจะเล่นละครเพื่อช่วยจางฉีซานแล้วนั้น ภายในไม่กี่วันต่อมาพวกเขาก็ได้ทำการส่งเทียบเชิญให้กับลู่ลู่เจียนชิน เพื่อที่จะทำการเจรจาแล้วก็ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน โดยที่ฮัวซานเหนียงแล้วก็เฉินผี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับเทียบเชิญ แต่พวกเขาก็ได้มารอองค์ชายพร้อมกับลู่เจียนชินด้วยองค์ชายเป่ยเลอเดินทางมาถึงภัตตาคารพร้อมด้วยขบวนรถที่สุดแสนจะอลังการ โดยข้างกายของเขานั้นก็มีคนสำคัญอย่างท่านแปดคอยตามประกบตัวอยู่ไม่ห่าง ซึ่งความใหญ่โตขององค์ชายก็ทำให้คนที่ต้องนั่งรออีกฝ่าย อย่างเฉินพีรู้สึกหมั่นไส้ไม่น้อยทีเดียว เมื่อองค์ชายมาถึงยังห้องอาหาร ลู่เจียนชินฮัวซานเหนียงและเฉินผีก็ได้ลุกขึ้นเพื่อเป็นการต้อนรับจากนั้นพวกเขาก็นั่งลงและพูดคุยกัน โดยที่ระหว่างรับประทานอาหารนั้นบรรยากาศภายในห้องก็เต็มไปด้วยความยำเกรงที่ปนด้วยความหมั่นไส้ต่อองค์ชายอยู่ไม่น้อย เนื่องจากองค์ชายเป่ยเลอก็ทำการแสดงได้อย่างดีเยี่ยม เขาใช้กฎและอภิสิทธิชนต่างๆของการเป็นเชื้อพระวงศ์มาข่มอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการขอเก้าอี้พิเศษเป็นการส่วนตัวการดูถูกรสชาติเหล้าหรือรสชาติอาหารที่คนทั่วไปกิน แล้วก็จัดแจงให้คนของเขานำเหล้าและอาหารราชวงศ์ชั้นดีมาเสิร์ฟใหม่ หรือแม้กระทั่งการพูดจาดูถูกเฉินผีว่าอีกฝ่ายไม่ได้มีความเหมาะสมที่จะร่วมวงสนทนากับเขาเลยแม้แต่น้อย ซึ่งระหว่างที่การรับประทานอาหารกำลังดำเนินไปนั้น อีกด้านของฉางซาจางฉีซานก็ได้แอบมาพบกับอินชิงเย่ที่คฤหาสน์ โดยที่เขาเห็นอินชิงเย่เนี่ยกำลังเก็บข้าวของอยู่ราวกับว่ากำลังจะออกเดินทางไปไหนสักแห่ง เขาจึงได้ถามอีกฝ่ายด้วยความสงสัยว่า คุณกำลังจัดกระเป๋าหรืออยากกลับเป่ยผิงหรือไง อินชิงเย่ก็ตอบว่าไม่ใช่แน่นอน ฉันอยากไปสำนักงานใหญ่ต่างหาก จางฉีซานจึงแสดงสีหน้าด้วยความสงสัยทำให้อินชิงเย่พูดต่ออย่างตะกุกตะกักว่า ฉันจะไปสำนักงานใหญ่นี่อ่ะไม่ใช่ เพื่อช่วยคุณสักหน่อย ฉันจะไปที่นั่นเพื่อเพื่อช่วยช่วยยาโถดูแลเอ้อเยี่ยต่างหาก จางฉีซานจึงยิ้มแล้วพูดว่าเอ้อเยี่ยน่ะมีโมเซอร์คอยดูแลอยู่แล้ว คิดว่าเขาอะยังต้องการคุณหรือ อินชิงเย่จึงตอบว่าฉันน่ะอุดอู้อยู่บ้านทั้งวันเลยนะ จนเห็ดน่ะจะงอกขึ้นบนหัวแล้วเนี่ย แล้วยังมีลู่เจียนชินคอยจับตามองอีกน่ารำคาญจะตาย ให้ฉันช่วยคุณนะ จางฉีซานก็ตอบว่าปัญหาก็คือแม้ว่าตอนนี้คุณก็หาคำตอบไม่ได้ว่าลู่เจียนชินน่ะคิดอะไรอยู่ใช่ไหม ดูผิวเผินเนี่ยเขากำลังจับตามองคุณอยู่แต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณน่ะกำลังจับตามองเขาอยู่ใช่ไหม อินชิงเย่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเขาว่า คุณน่ะไม่ห่วงฉันเลยเหรอ จางฉีซานยิ้มแล้วตอบว่าห่วงสิ แต่ผมอ่ะยิ่งห่วงความปลอดภัยของคานในบ้านมากกว่านะ อินชิงเย่จึงพูดว่าบ้านคุณน่ะไม่มีคานซะหน่อยรู้ไหม จางฉีซานตอบว่างั้นผมจะสร้างให้คุณสักอัน จากนั้นเขาก็คว้ามือของอินชิงเย่มาจับไว้ แล้วพูดต่อด้วยเสียงที่อ่อนโยนว่า อดทนอีกสักหน่อยเถอะ เวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว อินชิงเย่จึงตอบว่าฉันแค่กังวลว่าถ้าอยู่บ้านคนเดียวนานกว่านี้ คุณอาจจะถูกองค์ชายเป่ยเล่อลักพาตัวไปฉันได้ยินมาว่าเขาตามหาคุณเพื่อดื่มด้วยกันทุกวัน ฉันก็แค่กลัวที่จะไม่ได้เจอคุณนะ ไม่รู้ว่าถ้าท่านแปดกับองค์ชายเป่ยเล่อเจอบางอย่างแล้วเนี่ย ถ้าหากการเจรจาต่อรองประสบผลสำเร็จ ฉันก็ไม่ได้เจอคุณอีกสินะ คุณก็ต้องลงสุสานอีกครั้ง ฉันคงกังวลมากเกินไป จางฉีซานจึงถามเธอด้วยความเอ็นดูว่าคุณถึงขั้นให้พวกเขายืม ยืมบ่าวฟังพวกนั้น ยังกังวลว่าพวกเขาจะทำไม่สำเร็จอีกหรือ อินชิงเย่ก็พูดต่อว่าถ้างั้นน่ะฉันจะไปสำนักงานใหญ่กับคุณได้ไหม ถ้าฉันไปสำนักงานใหญ่ฉันก็จะไม่กังวลอีก จางฉีซานเองจึงได้ตอบเธอกลับด้วยความอ่อนโยนว่าก็ได้ก็ได้ผมจะพาคุณไปที่นั่นตกลงนะแม่ตัวแสบ จากนั้นนะคะก็ตัดกลับมายังฝั่งขององค์ชายเป่ยเล่อแล้วก็ท่านแปดที่ตอนนี้พวกเขากำลังทำการดื่มร่วมกับลู่เจียนชิน หลังจากที่รับประทานอาหารร่วมกันเป็นเวลานานแล้ว โดยที่เมื่อองค์ชายเป่ยเล่อเห็นว่าลู่เจียนฉินเนี่ยเริ่มมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเขาแล้วนั้น องค์ชายก็ได้เริ่มยื่นข้อเสนอกับอีกฝ่ายว่า คุณก็รู้ว่าทำไมผมถึงมาตามหาคุณ ผมได้ยินมาว่าใกล้ๆนี้มีสุสานโบราณ ซึ่งมีค่าเลี้ยงคนทั้งเมืองได้เป็นโหลๆเลยนะถ้ามีใครสักคนลงสุสานไป ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในนั้นจะกลายเป็นของเราด้วยใช่ไหม ลู่เจียนฉินจึงถามองค์ชายว่าองค์ชายเป่ยเล่อหวังที่จะแบ่ง ด้วยถ้วยน้ำแกงกับผมหรือ องค์ชายก็ตอบว่าเราอ่ะคือสองพลังที่เป็นหนึ่งเดียวกันนะ หัวหน้าลู่ผมรู้นะว่าคุณน่ะมีเก้าสกุลคอยสนับสนุนอยู่แต่ว่าทั้งเฉินผีและคุณนายฮัวน่ะใครกันที่มีความสามารถในการลงสุสานล่ะ ถ้าพวกเขาลงสุสานไม่ได้ ก็แปลว่าหัวหน้าลู่ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมชื่นชมคุณจริงๆนะ อยู่มาได้ตั้งนานโดยที่ไม่ได้อะไรคุณก็ยังอดทนอยู่ได้ ลู่เจียนฉินจึงถามเขาว่าสุสานที่แม้กระทั่งเก้าสกุลยังเข้าไม่ได้ แล้วองค์ชายเป่ยเล่อคุณจะใช้วิธีไหนกัน องค์ชายก็ตอบว่าแม้ว่าผมจะรู้อะไรน้อยนิดเรื่องสุสาน แต่คนเก่งๆที่อยู่ภายใต้ผมน่ะมีมากมาย พวกเขาไม่มีปัญหาที่จะลงสุสานเลย คุณก็รู้ว่าผมน่ะมีเงินเยอะแล้ว ตราบใดที่คุณตั้งใจจะขุดเงิน โดยปกติแล้วคนที่มีฝีมือก็จะวางชีวิตไว้กับคุณ ลู่เจียนฉินก็หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าองค์ชายเป่ยเล่อ ไม่ใช่ว่าผมลู่เจียนฉินไม่อยากทำงานกับคุณนะ แต่เพียงแค่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความลับของชาติหลายอย่าง แล้วมันไม่ใช่อะไรก็ได้ที่ใครสักคนจะเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย องค์ชายจึงได้พูดขึ้นว่าเนี่ยหัวหน้าลู่ผมอะไม่ได้ขาดเงินนะ แต่ใครจะดูถูกเงินที่ส่องแสงแวววับกันล่ะ ถ้าเรานำทรัพย์สมบัติที่อยู่ในนั้นออกมา หัวหน้าลู่คุณจะเอาอะไรก็ได้ที่คุณต้องการจากมันผมมาจากตงเป่ยที่ห่างไกลเพื่อที่จะได้เห็นโลกให้ทั่วๆ ถ้าระหว่างทางผมสามารถหากำไรได้นั่นก็จะดีมากๆเลย อีกอย่างสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นคงและเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวัน เงินนั้นเป็นการรับประกันที่ดีที่สุดเมื่อมันอยู่ในมือเรา สุภาษิตว่า ไว้ไม่มีผิด คุณไม่สามารถระมัดระวังตัวได้ถ้ายังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ขุมทรัพย์ที่อยู่ในสุสานเราอาจจะไม่ได้มันมาเลยนะ จากนั้นค่ะ องค์ชายเป่ยเล่อก็ได้ทำการปรบมือให้กับเด็กรับใช้นำรูปปั้นหยกชิ้นหนึ่งออกมาเพื่อที่จะเป็นของขวัญมอบให้กับลู่เจียนชิน โดยที่เฉินผีเมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วพูดอย่างเหน็บแนมว่า ใครจะพูดปากหวานยังไงก็ได้ องค์ชายเป่ยเล่อแสดงให้ดูสักอย่างสองอย่างสิครับ ฮัวซันเหนียงก็เสริมว่านั่นสิ องค์ชายเป่ยเล่อคุณน่ะไม่เข้าใจสถานการณ์ที่อยู่ในสุสานโบราณหรอก โลกข้างใต้นั้นอันตรายยิ่งนัก ถ้าเข้าไปจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมา ไม่นานนักก็มีเด็กรับใช้คนหนึ่งนำขนห่านเข้ามามอบให้องค์ชายเป่ยเล่อทำให้องค์ชายเป่ยเล่อรับขนห่านไว้แล้วเริ่มแสดงอะไรบางอย่างให้คนอื่นๆดูซึ่งผู้ร่วมการแสดงกับเขาก็คือสาวใช้ที่สามารถได้ยินเสียงทุกอย่างจากตระกูลของอินชิงเย่นั่นเอง เขาค่อยๆโยนขนห่านขึ้นไปด้านบนเพื่อให้สาวใช้ได้ฟังเสียงของขนห่านแล้วนับจำนวนที่มีอยู่ทั้งหมดและเมื่อสาวใช้ฟังเสียงพูดออกมาว่า สี่สิบสาม ชิ้นค่ะก็ถึงกับทำให้ทุกคนภายในห้องต้องตกตะลึงกับความสามารถของเธอทันทีลู่เจียนฉินนั้นได้ยอมตกลงรับข้อเสนอขององค์ชายเป่ยเล่อในที่สุด แต่ก็ถูกเฉินผีพูดขึ้นมาด้วยความไม่เชื่อใจองค์ชายว่า หัวหน้าลู่ระวังด้วยนะ มันเป็นแผน องค์ชายเป่ยเล่อจึงพูดกับลู่เจียนฉินเพื่อหักหน้าเฉินผีว่า หัวหน้าลู่ผมขอแนะนำบางอย่าง ควบคุมสุนัขรับใช้ของคุณให้ดี ถึงแม้ว่าเฉินผีเนี่ยจะรู้สึกโกรธมากเมื่อได้ยินเช่นนั้น แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรอีกฝ่ายได้ เนื่องจากถูกลู่เจียนฉินคอยห้ามเอาไว้ เมื่อถึงวันที่ต้องลงสุสาน ระหว่างที่องค์ชายเป่ยเล่อกำลังยืนคุยอยู่กับลู่เจียนฉินนั้น เฉินผีก็ได้สังเกตเห็นว่าคนในทีมของอีกฝ่ายเนี่ยมีจางฉีซานและเอ้อเย่หงแฝงตัวอยู่ด้วยเฉินผีรีบมากระซิบบอกลู่เจียนชินในทันที ทำให้ลู่เจียนชินแอบพูดกับเขาเบาๆว่า อย่าทำอะไรบุ่มบามนะ เราต้องพึ่งสองคนนั้นเพื่อลงสุสานให้ได้ เมื่อเราได้ทรัพย์สมบัติแล้วเนี่ยยังไม่สายหรอกที่จะเก็บมันทั้งสองคนซะ จากนั้นพวกเขาทุกคนก็เริ่มออกเดินทางเข้าไปในเมือง โดยที่ทีมของการลงเหมืองแบ่งออกเป็นสองทีม ได้แก่ทีมของจางฉีซานและทีมของเฉินผีที่ได้คนของฮัวซานเหนียงและลู่เจียนฉินมาเป็นกำลังเสริม เมื่อทีมของจางฉีซานนำทางอีกฝ่ายมาจนถึงห้องโถงหลักแล้ว พวกเขาก็ได้เริ่มทำตามแผนการที่วางไว้โดยการอาศัยห้องวงกตเนี่ยสลัดทีมของเฉินผีออกไป พวกเขาเดินนำอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว พร้อมกับสลับเข้าทางนู้นทางนี้ไปมาจนท้ายที่สุดทีมของเฉินผีก็ไม่สามารถที่จะตามทีมของจางฉีซานได้ทัน ซึ่งระหว่างที่ด้านของเฉินผีกำลังพยายามหาทางออกไปจากเขาจากห้องวงกตนั้นเนี่ย ด้านของจางฉีซานก็ได้เดินทางมาถึงอีกห้องหนึ่งที่อยู่ไกลออกมาจากห้องวงกตเสียแล้ว ท่านแปดถามคนอื่นๆด้วยความเหนื่อยหอบระหว่างยืนพักว่า ผมไม่คิดว่าเราจะทำให้เฉินผีและคนอื่นๆเนี่ยหลงทางได้ง่าย ถ้าพวกเขาไม่เจอทางที่ใช่จริงๆ พวกเขาจะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไปและตายในที่สุดไหม เอ้อเย่หงจึงตอบเขาไปว่าพวกเขาไม่ตายหรอก เพียงแต่จะอ่อนกำลังลงเท่านั้น จากนั้นด้านของจางฉีซานก็เริ่มออกเดินทางจนได้มาถึงยังประตูใหญ่บานหนึ่ง พวกเขาหยุดมองประตูบานนั้นกันพักหนึ่งก่อนจะตัดสินใจ ช่วยกันผลักประตูออกจากตรงนั้นแล้วก็เดินเข้าไปด้านใน พวกเขาได้พบกับแท่นศิลาแท่นหนึ่งที่ถูกตั้งตระหง่านเอาไว้บนกลางห้อง ทุกคนเดินเข้าไปดูแท่นศิลานั้นอย่างใกล้ชิด โดยที่เอ้อเย่หงก็ได้สังเกตเห็นอักษรที่สลักไว้บนแท่นศิลา ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นเสียงดังเลยว่า ชิ่งอูซือนี่ ท่านแปดหูผึ่งทันทีที่ได้ยินคำนี้ เขารีบหันกลับมาทางเอ้อเย่หงแล้วถามอีกฝ่ายด้วยความตื่นเต้นว่า ชิงชิงอูซือเลอจากนั้นเขาก็รีบมายืนอยู่ตรงข้างของเย่เอ้อเย่หงเพื่อดูตัวอักษรที่ถูกเขียนไว้ ก่อนจะรีบนั่งคุกเข่าลงพร้อมกับทำความเคารพแท่นศิลาด้วยความเลื่อมใส จนทำให้จางฉีซานต้องถามเขาขึ้นมาว่า ท่านแปดทำอะไรน่ะ แต่ท่านแปดก็ยังไม่ตอบทำให้ฟู่กวานพูดออกมาว่าคนคนนี้เป็นใครกันแน่ครับ ถึงขนาดทำให้ท่านแปดคำนับตั้งเก้าครั้ง ไม่นานนักท่านแปดก็เลิกคำนับแล้วก็ขยับตัวไปใกล้แท่นศิลานี้มากขึ้น จากนั้นเขาก็เริ่มอ่านอักษรที่ถูกแกะสลักไว้ด้วยน้ำเสียงที่มีศรัทธาอันแรงกล้าว่า ฝังโดยไม่ทำลายหญ้าและความคิดที่จะขโมยสุสาน ฝังในสุสานบรรพบุรุษและเจอกับโศกนาฏกรรม หนึ่งสุสาน ที่รุ่งเรืองแต่อีกสิบกับต่ำต้อย ฟู่กวานจึงได้ลุกขึ้นหลังจากที่เห็นแบบนั้นแล้วก็รีบหันไปถามเอ้อเย่หงด้วยความสงสัยว่า เขากำลังอ่านอะไรอยู่เหรอครับ เอ้อเย่หงจึงตอบว่าเขากำลังอ่านชิ่งอูจิ้งอยู่ ตัวอักษรโบราณเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะ คนที่เขียนชิ่งอูจิ้งก็คือชิ่งอูซื่อซึ่งหลังจากที่เสียงของเอ้อเย่พูดจบไปนั้นภายในห้องค่ะก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงของท่านแปดดังขึ้นอีกครั้งว่า ตรวจดูให้ดี เข้าใจอารมณ์ เข้าใจตามนี้ควบคุมโลก โอ้โห จบตอน จบตอนที่ สามสิบห้า แล้วนะคะสำหรับตำนานเก้าสกุลค่ะ เหลืออีก ห้า ตอนนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ก็จะจบแล้ว รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะทุกๆวันเสาร์นะคะ ตอนกลางคืนเวลาประเทศไทยนะคะ ก็ประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็สามารถจะพูดคุยกันได้บน Clubhouse นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ